เกิดมาอร่อยเกิดมาสดชื่น โอ้ลาล่าบองชูดีโดน้ำผลไม้หลากรสช่ำๆพร้อมโยเกิร์ตจากฝรั่งเศส อร่อยสดชื่น ดีโดผสมโยเกิร์ตแจ้งเกิดความอร่อย
นวล
ไฟพริบ
เอาละถ้าอยากถึงเร็วก็ต้องไปทางนั้น
เอาไปพร้อมกันว่าให้
เร็วเหรอดูนี่ก่อนจะเป็นยังไงถ้าเอาสามส่วนนี้มารวมกัน
คราวหน้าจะเร็วกว่านี้
สนุกได้ไม่มีขีดจำกัด
เลโก้ซิตี้
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่7-Eleven และร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
โลกแห่งความสุขสนุกทั้งครอบครัว Dream World
ณป่าแห่งนี้มีอาวุธปราบมังกร
บังอาจมาปราบข้านะ
รวมพลังริงป๊อปสตรอเบอรี่ลิ้นจี่โคลาองุ่นเย่สำเร็จ
ขอริงป๊อปอีกนะ
ริงป๊อปอร่อยสนุกไม่รู้จบ
นัดเลยชีวิตมีไว้มาทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดนัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
ดื่มนมเยอะจัง
แม่บอกว่าจะได้สิ่งดีๆ ใช่แล้วล่ะ นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสผลิตจากนมโคสดแท้ไม่ผสมนมผง
Plus ด้วยโอเมก้า 3 6 9 มี DHA รวมไปถึงมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง และยังมีลูทีนอีกด้วย
ว้าว
นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสเพิ่มคุณค่าเพื่อเด็กทุกคน
เจนไหนยังไงก็ปีโป้ Euro.